เยียวยาตัวเองอย่างไรดีเมื่ออกหัก ฟรีแลนซ์สาวคนหนึ่ง เธออกหัก เธอเศร้าเสียใจมาก การอกหักทำให้เธอตำหนิตัวเองหรือเกลียดตัวเองขึ้นมา เธอเอาแต่โทษตัวเองอยู่นั่นแหละว่าเธอเป็นสาเหตุที่ทำให้ผู้ชายที่เขาทิ้งไป การที่เธอย้ำคิดอยู่อย่างนี้ ที่บอบช้ำอยู่แล้วยิ่งเกิดบาดแผลลึกเข้าไปอีก เธอรู้สึกเหมือนว่าเขาทิ้งเธอไป โดยทิ้งคำสัญญาไว้มากมาย แต่สุดท้ายจบ จากนั้นเธอก็หากิจกรรมอะไรทำ อย่างเช่นทำงาน มุ่งมั่นกับการทำงานไปเลย เพื่อเธอจะได้มีผลงานดีๆออกมา หรือว่าไปทำกิจกรรมที่เธอชอบ อย่างเช่นการออกกำลังกาย เธอควรจะรักตัวเองมากๆ หันมาทำอะไรที่มีประโยชน์ ทั้งกับตัวเธอเองและก็คนรอบข้าง เธอจะไม่ยอมให้การอกหักมาทำร้ายตัวเธอ เธอจะต้องกลับมาเป็นคนเดิมให้เร็วที่สุด แล้วก็เปิดโอกาสให้เธอได้เจอคนใหม่ๆ ต่อไปค่ะ